เรากำลังจะผสมพันธุ์กบ
ตัวนี้มันที่ท้องแตกแล้วเนี่ย
ไข่มันนะติพ่อ พ่อเหาะตัวใหญ่ๆ หั่นนะเหาะ หั่นนะพ่อ ตัวใหญ่ๆ หั่นนะ เออ พ่อ โอ้ กบแม่พันธุ์ตัวใหญ่มาก
มือมันก่อนเนาะ เอาเขามาเอิ้นตัวมัน เขามือใครวะกู
เอาบ่มีที่ไปเขาได้ที่ใด จากตัวแล้ว
อ๋อ มันมื่นก่อน
สาม
สามตัวแล้ว
บ่ ตัวอันกบแม่เขาห้าตัวงั้นมือใครบ่เหรอ
มีไข่เครื่องกว่าพิษเนาะ ออกมาก็ตาย ตัวมันพอแล้วก็ตาย สี่ติ
สี่ พ่อมาดูเบิ่งดู ตัวแม่มันเป็นสะได
ฮะ
ตัวแม่มันเป็นสะได
ท้องฟ้า
เอ้า ตัวแม่ก็ข้างขาว
เดี๋ยวเบิ่งดู เบิ่งคางมันดู คางมันขาวๆ ซะนี่บอก โอ้ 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 พอแล้ว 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 ตัวผู้มันสิเป็นสะได
ตัวผู้คางดำ
อ๋อ มุดลงไป
ตัวแล้ว
สี่ ห้า
เอาไปใส่ข้างหลัง
เออ มีอยู่สี่บ่
โอ้ แม่พันธุ์ตัวใหญ่มาก
สี่บ่ใส่ห้าตัว จากตัวแล้วก็ห้าตี